สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมยอดวันกอเก่ากอยไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดากับพ่ออาลีนะครับ พ่ออาลีก็ ที่แล้วมาในวันให้16ของ1ก็ล่างออกมาตรงๆนะครับ งวดนี้ปล่อยต่องวดแล้วให้มาล่างอย่างเดียว คู่เดียวงวดวันที่16 ธันวาคม67นะครับเพื่อเสียมาได้ตัวใดคู่เดียวเรียกตองก็ตามไปฟังกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมูลตะมนกับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผู้ที่จัดทำเป็นคลิปเพื่อ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับเพื่อนเสียหายมาแต่ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
ตามแนวทางของพอลี่งวด นี้นะคะผ่านมานี่นะคะ เย็นๆสดๆร้อนๆเข้า61ล่างตรงๆนะคะปล่อยตั้งแต่เย็นวันที่16นะคะสำหรับมื้อนี้พอลี่ปล่อยอีกแล้วนะคะปล่อยเลขล่างหางเดียวโคโลเป็นเลขเบิ้ลนะคะซื้อง่ายไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ ปล่อยตั้งแต่ต่องวดดีเด้อค่ะ หลักฐานมีงวดที่ผ่านมานนทิยามาปั่นวิวเพิ่น812นะคะ812เพิ่นก็เลยปล่อยข้างล่างต่องวด6116หางเดียวพี่น้อง มันเป็นสูตรล่างนนทิยาก็เขียนว่าไปกลับบนล่าง แต่ว่าพอลี่บอกว่าสูตรล่างสูตรล่างกับสูตรล่างอีหลีเข้า61ตรงๆคลิปแรกนะคะ
ตามพอดีพี่น้อง
คลิปแรกแล้วคลิปต่อมานี่เพิ่นกับปล่อย3โต3โตมันเป็น552ข้างล่างก็ยังเป็น16อยู่นะคะ ทั้งเลขเล่านะคะแล้วคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยังยืนยันว่าเลขฝัน392เลขสูตร552ข้างล่าง16นะคะ เข้าทั้ง3คลิปของพอลี่ แล้วก็
เขาถามถือมันเข้าบุลุบุ
นะคะ คลิปแรกเพิ่นให้แบบนี้นะคะให้
คลิปแรก
ตั้งแต่มือวันที่16ถ้านนทิยาจำบ่ผิดให้วันที่16ตอนเย็นๆ61ล่าง
ให้ก่อนเพื่อนปล่อยก่อนใคร
6116เลยทีนี้ พอต่อมาเพิ่นก็ให้3ตัวบนเป็น552ข้างล่าง16นะคะรัฐบาลไทยปล่อยไปในคลิปเดียวกันกับลาวนะคะ แล้วต่อมาอีกเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเพิ่นก็ให้เลขฝัน392เลขสูตร552ข้างล่าง16หางเดียวพี่น้องรัฐบาลไทยเข้าตั้ง30พอลี่โชคดีบ่
ไปซื้อบ่ได้ค่ายใจให้ให้ลูก
เอ้ามือเลขออกคือบ่ทำบ่เฮ็ดใจดีใจงามบ่พ่อ
บ่ใจให้จังไดอันซื้ออันนั้นแหม
ค่ะ
ซื้อไอ้ห้าน้อยให้ลูกซื้อให้ลูกบ่ซื้อห้าน้อยก็ออกว่าห้าน้อย
ค่ะ เอา
มึงจะให้เบิ่งห้าน้อยบัด เฮ็ดห้าน้อยแล้วบัดนี้จะให้ลูกซื้อให้ บอกเขาซื้อก็ถึงจมถึงให้โอ้
ห้าน้อยหรือเล่า
ห้าน้อยครับ
ไม่ได้ซื้อบ่แม่
วันที่30นี่ ห้าน้อยที่มันออก76กับไอ้46
อืม
ได้บ่ได้ ใจให้ให้ลูกว่าสั่นบ่ให้ซื้อซะนี่ซื้อบ่ได้
เอาไหมพ่อเอาไหมดวงกำลังมา
ทางในใต้แอบเหยียบพี่น้องเอ้ย
อันรัฐบาลไทยถามอีหลี
ครับ
ได้ซื้อบ่6116พ่อคือเว้าอยู่คำเก่าเนี่ย
ไปซื้อบ่ทันครับไปซื้อก็บ่ได้
เลขสูตร 1661อยู่จังซี่นะ
เอามัน
คลิปใดก็มีแต่ว่าเลขสูตรรัฐบาลไทยก็มีแต่1661จังซี่เนาะบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปไสเลยเดี๋ยวเฮา
ไอ้
มาตามบ่อยๆก็มีแต่ลาวเนาะ
เรียกกระซิบก็แม่นเด้ ก็แม่นเขาตรงกัน
พ่อ
กระซิบ916
มันสิอยู่ในนี้ มันไม่ตามหลาย
มันเลยมาเข้าครับตัวนี้ก็สิมั่นใจตัวนี้นะ
อยู่คลิปใดบ่กระซิบอยู่คลิปอีกคลิปหนึง หนูว่าพอดีถือหลายได้นี่ข้างล่างหางเดียวโคโลแม่เนาะบ่ได้หลายโตจังเม็ด บ่รู้ว่า FC โชคดีบ่
ค่าเขียนค่าศูนย์ให้ลูก
<laughs> บ่รู้ว่า FC โชคดีบ่แม่เนาะน้องดาเป็นหยังบ่ปาก
มับคอรอศูนย์ให้ผี
บุญ
การผีมัน
บ่มีญาติ
ลูกสาวบอกตั้ง3ตัวตรงๆ
โอ้ยบ่มักบ่มักเลขลูกสาว
11843แม่ลูกสาวบอก
1843
ลูกสาวหลาเพิ่นแม่บอกเพิ่นบ่เอามาลงแม่เพิ่นว่าเลขสิหลายโตเพิ่นบ่เอามาลงเพิ่นเอาแต่เลขผีมาลงเลข
ลูกสาวคนหน่อย เอาแต่เด็กผีเจ้าขาวอีก
บ่เสียลูกเสียเจ้าของหลายก็
บ่เสือลูกเสือเจ้าของหลายตายแอบเจ้าฟันเด้อแปะเอ้ย
ซ้ำ
น้อยดี เฮ็ดให้ลูกมันก็เข้ามาเรื่อยๆน่ะก็เลยว่า ซื้ออันนี้เนี่ยเป็นหยังมันก็บ่ซื้อ
ไปงดออกจากหน้าจอสักพักเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาบอกเป็นคนบ่ค่อยเชื่อ เป็นคนบ่ค่อยเชื่อ
จ้า
อยู่ๆอันผู้ออกอยู่คนผู้เขียนอยู่ปีคือสิฮู้นำเขานี่นะ
บ่หนูว่า พอดีปล่อยตั้งแต่ถ้าหนูจำบ่ผิดตรงหนูมาปั่นวันที่16เลขออก 812อ่ะ
ตอนเย็น
ครับ
มาปั่นตอนเย็นพอปล่อยเลขล่างเลยเนาะ
แม่นครับแม่น
คักแต่เราก็บ่เคยเปลี่ยนแปลงเนาะ2 คลิป3 คลิปก็เว้าอยู่คำเก่าข้างล่าง 1661ซ้ำนะ
บ่ครับบ่ อันนี้มันเปลี่ยน บ่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเฮ็ดมาบ่ได้หลายตัวครับ
วันนี้ได้ไปวันนี้
มื้ออื่นได้เลยครับ
เอา
เพราะว่าสิได้เฮ็ดหลาย
เอา บ่ได้มื้อนี้ติ
ตั้งกล้อง
คือว่าไปตั้งขาอ่อน
สิคุ้ม
อยากได้มื้อนี้จิ
นะพี่น้อง
อยากได้มื้อนี้นี่ตั้งกล้องคุ้มเอา
เอาได้เลยจัดให้เลยครับ
ป้าถึงใจพี่น้อง
จัดให้เลยจัดให้เลยครับ
จัดไปตามคำขอเจ้าให้ซ่าเขาสิว่า
บ่รู้ว่า FC โชคดีนำบ่ถ้าผู้ใดอยากทำบุญกับพอลี่เด้อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสิเขียนเบอร์โทรให้0981971934เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เบอร์โทรนนทิยาเด้อค่ะบ่แม่นเบอร์โทรบอลี่นะคะ
อ้าวก็เอาไปนำคลิปที่เพิ่นซื้ออยู่นะก็เลยว่าบ่ทัน
0981971934 นะคะ แน่ออกเบอร์ โทรนนทิยาเด้34นี่ยังบ่ฝันเนาะ ค่ะ เบอร์ได้นะคะ
อาจจะมีแต่ผีหลอกพี่น้องเอ้ยเศร้าสิหายจากหน้าจอสักพัก
ค่ะถ้าผู้ใดอยากทำบุญกับพอลี่นะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะอยากซอยค่าน้ำค่าไฟซอยค่ากับเขานะคะ
ต้องบอกไอ้ รางวัลที่หนึ่งมีเบอร์มีเลขใดแน่แป้ง กดเบิ่งแน่กด รางวัลที่หนึ่ง
6 6จ้ะ
เพราะว่าสิเอามาเฮ็ดนะเฮ็ดเดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวนี้ละ
จ้ะ
66 66นี่หยัง
เดี๋ยวนู่น
เดี๋ยวเด้อหกยังนอกมานี่เด้อคิดก็เด้อ 669 669 843แมนอยู่ดอก
เพราะอันนั้นก็ไป 669
แมนบ่ลูกพี่
แม่น843
843
อ่ะ
ข้างล่างล่ะครับ
61
ครับหนึ่งคำนวณให้อยู่นี่เลยด้วยครับ
คำนวณให้เลย แต่ไม่ให้สูตรคำนวณตัวเลขให้ไปซื้อเองเด้อ FC เอ้ยใจเย็นๆนะคะ
ครับ
พอดีสุดยอดดี
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงใจ
ปล่อยก่อนเพิ่นก็สิว่าบ่ได้ลอกเลียนการบ้านแท้เนาะ
แม่ กว่าสิกลับลาวก็บ่ได้มีเงินกลับ
แม่น
ให้ยืมแล้ว
<laughs>
ส่งงวดรถมื้ออื่นนี่
ยิ่งเอากล้องแล้วก็พี่น้อง
มาแล้วล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไปนำ
หาว่าเนาะ
ขาผิดไปแล้วกี่ตัว
ย่ามเพิ่นบอกถือกับว่าเพิ่นดีเพิ่นบอกว่าถือเป็นน้ำขาเพิ่นมันบ่ใช่แล้วเนาะ
โอ้เล่นๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มาบอกอยู่มันก็มาไอ้น้องมาสี่
แม่น
ตัวหนึ่งพี่น้องสี่ข้างบนมันแม่นความเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง
เพิ่นก็อยากให้ถือเพิ่นก็อยากได้บ้านได้กินของไหวคือกันล่ะมันบ่ถือเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นค่ะ แม่นเอาไหมงวดหน้าเอาไหม
ก็มีเข้ามีหลุดนั่นล่ะมีเข้ามีหลุด
พอเล่นเด้อพี่น้องอย่าไปซื้อซาพี่น้องดาราเด้อ
มีเข้ามีหลุด พอดี
อยากให้เขาพุ่นแหละอยากให้ FC ถือหลายๆ
โอ้งวดนี้ซื้อง่ายแล้วครับบัดนี้
โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง
เดี๋ยวบอกว่าเหล็กตอง
ใช่
โอ้ย
เจ้าสิได้กินมามา
ไปจะกินมาม่าพี่น้องออกเลขออกตองนะ
พอลี่บอกว่างวดนี้ซื้อง่ายซื้อง่ายพี่น้อง ล่างก้อนมันบ่พอ
ครับเอาล่างไปก่อนครับเพราะว่า
ปล่อยล่างก่อนนะเขียนล่างก่อนล่างล่างล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่าง ที่ว่ากับกันบนกันล่างที่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นสูตรล่างนนทิยาก็เขียนล่างอย่างเดียวก็ เดี๋ยวสิเขียนให้ว่าไปกับบนล่างคือเก่าแต่ว่ามันเป็นสูตรล่าง มันบ่พอรีหนูเว้าถือบ่
แม่นครับ
ให้ครับ
คิดดีๆได้ปุรีจังไงมันคิดเนี่ยคิดกะคักได้จังไงบัด
บนล่าง
พอลงคลิป
จะบอกว่าบวกลบผิดด้วยว่าสิ
แม่
เออ
พอ
พอลงคลิปแล้วโทษพวกหนูมาก
ลงคลิปแล้ว อัน นนทิยาแม่น้องดาอยู่ไสนี่คอยลงคอยบอกคิดถึงไว้แล้วบ่ได้เด้
แท้ๆเอาแท้ๆ
ต้องรีบบอกเอาซ่าๆอะไร
ให้เจ้าครู
43 หรือ34แท้
43
43
61ครึ่งงวด
งวดนี้นะจ๊ะ
นี่เดี๋ยวก่อน งวดวันที่16น่ะเหลืองวดเดียวของปีนี้ได้อพ่อ งวดถัดไปมันไปออกวันที่2มกรานะคะบ่ได้ออกวันที่30คือทุกครั้งทุกปีนะคะ
ครับ
ตัวแดงจึงขึงพี่น้องเบิ่งเด้อ
คือสิซื้อง่าย
ง่ายเด้อนะ
ว่าต้องกลับแหมพี่น้อง
เอาไปสื่อตัว
กลับไปซื้อใหม่ซื้อหลายก็เก่าบ้านเห็นบ่ผู้ใดบ่เห็นโตแดงจึ้งครึ่ง22ล่าง
ป้าสื่อง่ายแท้อะ
งวดวันที่ 16ธันวาคม2567พอลี่ปล่อย22ล่าง แต่ว่านนทิยาว่าซื้อกันบนกันล่างเด้อค่ะ ซื้อแบบไม่ต้องกลับ
แห่งอยากให้มาเอาก่อนอัน
จะได้มีเงินกลับ
มันแจ้งอันนั้น
บ้านผู้ใดอยู่ทางไกลเนาะ
ครับกำลังมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคนที่ได้ยินฟังแล้วนะครับ ที่นนทยา ได้ สัมผัสกับเลข พ่ออาลีนะครับเพิ่นก็ปล่อยต่องวดนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึงนะครับ พ่ออาลีปล่อยต่องวด ที่แล้ว16ของ1ล่างตรงๆงวดนี้ก็ให้ล่างอย่างเดียวให้มาแล้วงวดวันที่16ธันวาคม67นะครับเพิ่นก็ให้มาเลขล่าง22หางเดียวนะครับ บ่ได้กลับนะครับ ล่างกันบนนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับวางสันนะครับ เป็นแนวทางสื่อกินแบ่งของรัฐบาลของว่า FC และเราทุกต้น ทุกท่านคงเสียยินฟังแล้วนะครับ สำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ